สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast อี พี ที่ หกสิบสาม นะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่ หกสิบสอง เนี่ย เราพูดถึงเรื่องของความสวยงามของธุรกิจเอมสตาร์ หก ข้อด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูต่อกันนะครับว่าความสวยงามของธุรกิจเอมสตาร์นั้นเนี่ยยังมีอะไรกันอีกบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อ เจ็ด เลยนะครับ เอมสตาร์ นะครับเป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่ามีความเป็นอิสระในการสร้างธุรกิจนะครับ เป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่าไม่มีข้อผูกมัดใดๆนะครับ ที่จะจะทำให้เราเนี่ยนะครับต้องรู้สึกอึดอัดใจในการสร้างธุรกิจนะครับ ก็คือแบบไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้องนะครับ ไม่มีใครมาบังคับ ให้เราทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับ เราเนี่ยเป็นตัวของตัวเราเอง เรามีความเป็นอิสระในการสร้างธุรกิจนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าใครๆก็ไม่อยากอยู่ใต้คำเขาเรียกว่าคำบังคับบัญชาของใครทั้งนั้นนะครับแต่นะครับถ้าเราเนี่ยนะต้องการที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมสตาร์เนี่ยเราจะต้องรู้จักที่จะควบคุมตัวเองให้ได้นะครับ เพราะว่าความเป็นเจ้านายกับความเป็นลูกน้องเนี่ยมันอยู่ในคนคนเดียวกันก็คือตัวเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องควบคุมตัวของเรานะครับ ให้เป็นคนที่ขยันนะครับ ให้ทำงานพื้นฐานที่สม่ำเสมอ แล้วก็ส่งมอบโอกาสทางธุรกิจอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องนะครับเรายังจะต้องเอาชนะใจตัวเองนะครับ ได้ในทุกๆวันด้วยนะครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันจึงต้องมาจากความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากภายในของเราที่เราเรียกมันว่า passion หรือว่าความหลงไหลหรือว่าเป็นความปรารถนาอันแรงกล้านะครับ ที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ นั่นมันหมายถึงว่าถ้าวันนี้นะครับเราได้มองเห็นอย่างชัดเจนว่าเมื่อเราเนี่ยนะครับทำแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมสตาร์ สิ่งที่เราจะได้รับมันคืออิสรภาพของชีวิตนะครับ เราจะไม่มีปัญหาทางด้านการเงิน เราจะไม่มีปัญหาทางด้านเวลาอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าความสำเร็จในธุรกิจเอมสตาร์เนี่ยจะเติมเต็มทุกสิ่งที่เราต้องการนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นไปในแบบที่เราปรารถนาจริงๆนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ เราคิดเพียงแต่ว่าเป็นธุรกิจอิสระทำแบบไหนก็ได้ ทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับวันนี้ขยันก็ทำเยอะ พรุ่งนี้ขี้เกียจก็ทำน้อยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันก็คงไม่ต่างอะไรกันกับการใช้ชีวิตไปวันๆแบบที่ไม่มีเป้าหมาย ดังนั้นเนี่ยอย่าให้ความเป็นอิสระในการสร้างธุรกิจ ซึ่งเป็นข้อดีนะครับ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นว่าการทำงานแบบไม่มีใครมาบังคับเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดเลยนะครับ แล้วเราก็ควรจะมีพลังมากที่สุดนะครับ ที่จะมุ่งไปข้างหน้านะครับ เพื่อความสำเร็จตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ข้อ แปด ธุรกิจเอมตาไม่มีปัญหาในการที่จะต้องสต็อกสินค้านะครับ ถ้าเราได้เรียนรู้การสร้างธุรกิจที่ถูกต้องเนี่ยบวกกับระบบปฏิบัติการของเอมสตาร์นะครับที่ออกแบบมาให้เราเนี่ยสามารถได้ใช้มันอย่างง่ายดายเนี่ยและยังสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับผู้คนในองค์กรของเราให้ทำได้ด้วยตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่งซื้อสินค้านะครับผ่านระบบออนไลน์ด้วยตนเอง การชำระเงินหรือการโอนเงินนะครับด้วยตนเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็แค่รอรับสินค้านะครับซึ่งส่วนใหญ่สินค้าก็จะถึงมือเราอย่างรวดเร็วในวันถัดไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเราดำเนินการสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินเนี่ยก่อนบ่ายสองโมงของแต่ละวันนอกจากนั้นเนี่ยนะครับกรณีที่เราต้องมีสินค้าสักหนึ่งชิ้นสองชิ้นหรือสามชิ้นเนี่ยเอาไว้บริการเพื่อนใหม่ๆนะครับเราก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ในรูปแบบของ บี อี ซี นะครับซึ่งก็จะเป็นการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็เราสามารถที่จะทำการแจงยอดสินค้าเนี้ยให้กับเพื่อนใหม่ๆหรือคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปสต็อกสินค้าอะไรมากมายให้เกิดปัญหาเหมือนกับธุรกิจอื่นๆนะครับข้อเก้านะครับธุรกิจเอมตาเนี่ยสร้างง่ายๆด้วยระบบออนไลน์ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกใหม่นะครับในรูปแบบของการเป็นนักธุรกิจเอมตาเนี่ยก็สามารถสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ทันทีเลยแล้วก็ได้ฟรีด้วยไม่มีค่าสมัครนะครับสมัครได้ทุกที่นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ณพื้นที่แห่งไหนนะครับบนโลกใบนี้เราก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับธุรกิจเอมตาจึงเป็นธุรกิจที่ให้เรียกว่าให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับธุรกิจในองค์กรของเราเนี่ยก็เติบโตได้ตลอดเวลานะครับ หากกรณีที่เราแนะนำเพื่อนที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะทำเป็นธุรกิจใช่ไหมครับแต่ว่าเขาอาจจะสนใจที่จะซื้อสินค้าใช้นะครับก็จะไม่สร้างความอึดอัดใจให้กับเพื่อนของเราเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะแนะนำให้เพื่อนของเราเนี่ยเขาสมัครเป็นแบบลูกค้า วี ไอ พี นะครับผ่านระบบออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับไม่เสียค่าสมัครนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรมากมายให้ยุ่งยากนะครับมีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยระบบการสมัครแบบลูกค้า วี ไอ พี เนี่ยก็ยังช่วยให้เราเนี่ยนะครับสามารถทำธุรกิจ เอมตาอย่างถูกต้องตามกฎแล้วก็ระเบียบจรรยาบรรณของการสร้างธุรกิจเอมตาอีกด้วยนะครับคือพูดง่ายๆเลยเราเนี่ยนะครับไม่ต้องเอาสินค้าไปขายตัดราคาเราไม่ต้องเอาสินค้าไปขายในราคาสมาชิกให้กับคนที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกถูกไหมครับเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจำหน่ายสินค้าหรือขายสินค้าให้กับคนที่ยังไม่เป็นสมาชิกเราก็ต้องขายในราคาขายปลีกนะครับซึ่งก็เชื่อว่าเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้อยากซื้อสินค้าราคาขายปลีกแต่เขาก็อยากซื้อสินค้าในราคาเสมือนหนึ่งราคาต้นทุนหรือว่าราคาสมาชิกนั่นเองดังนั้นเนี่ยการที่เรามีบริการแบบสมัครลูกค้า วี ไอ พี เนี่ย จึงทำให้เราในฐานะเป็นผู้สร้างธุรกิจเนี่ยไม่ต้องมาทำผิดระเบียบแล้วก็จรรยาบรรณในการสร้างธุรกิจนะครับนอกจากเรื่องของการสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังสามารถที่จะทำธุรกรรมทุกประเภทเลยนะครับกับบริษัทผ่านระบบออนไลน์ได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์การชำระเงินออนไลน์การแก้ไขที่อยู่ของเราในการจัดส่งนะครับก็สามารถทำผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับหรือเราจะแก้ไขอีเมลของเราใหม่นะครับเพื่อใช้ในการติดต่อนะครับทุกอย่างเนี่ยเรียกได้ว่าบริษัทเนี่ยมีระบบปฏิบัติการรองรับแบบออนไลน์ให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปดำเนินการได้ด้วยตนเองนะครับรวมไปจนถึงการดูรายงานความเคลื่อนไหวการเติบโตขององค์กรธุรกิจอีกด้วยนะครับสิบนะครับมีระบบบริการสั่งซื้อสินค้าอัตโนมัตินะครับหรือที่เราเรียกว่า Auto Delivery นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะได้บริโภคสินค้าอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องนะครับรวมทั้งนะครับ Auto Delivery เนี่ยก็ยังส่งเสริมนะครับให้ยอดธุรกิจในองค์กรของเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอแล้วก็มีความมั่นคงอีกด้วยนะครับ ซึ่งเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าแล้วก็เลือกซื้อเซตสินค้าที่เราต้องการนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ชำระเงินโดยผ่านบัตรเครดิตนะครับหรือว่า ตัด ผ่านธนาคารนะครับเป็นประจำทุกเดือนนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกทำได้นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยบริษัทก็จะทำการจัดส่งสินค้าฟรีให้กับเราทุกเดือนเลยนะครับนอกจากที่เราจะได้รับประโยชน์จากการใช้สินค้าอย่างสม่ำเสมอทุกๆเดือนแล้วเนี่ยการสั่งซื้อแบบ Auto Delivery นะครับต่อเนื่องครบสิบสองเดือนเนี่ยในเดือนที่สิบสองนะครับเราก็ยังได้รับสินค้าฟรีอีกหนึ่งเซตเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งนับว่า Auto Delivery นะครับเป็นการบริโภคสินค้าที่สุดคุ้มจริงๆนะครับ Auto Delivery จึงเป็นช่องทางสำคัญช่องทางหนึ่งของการสร้างองค์กรผู้บริโภคแล้วก็เป็นการสร้างองค์กรที่ทำให้เราเนี่ยมียอดธุรกิจที่สม่ำเสมอได้อีกด้วย และเมื่อเราเนี่ยนะครับสะสมปริมาณการทำ Auto Delivery ได้จำนวนมากๆในองค์กรของเราเนี่ยนั่นหมายถึงองค์กรธุรกิจเอมตาของเราเนี่ยก็จะเป็นองค์กรที่มียอดธุรกิจแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ข้อสิบเอ็ด ธุรกิจเอมตาเป็นมรดกตกทอดสู่ทายาทได้นะครับการสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นในธุรกิจเอมตาเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะมีรายได้จากธุรกิจเอมตาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอและมั่นคง หากวันที่เราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วเนี่ยแต่ธุรกิจเอมตาที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานของเราได้ธุรกิจก็ยังสามารถที่จะเติบโตต่อเนื่องไปได้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับเราก็มีตัวอย่างของการส่งต่อมรดกทางธุรกิจเอมตาสู่สามีภรรยาหรือบุตรเนี่ยให้เห็นเป็นแบบอย่างในทุกวันนี้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับการสร้างธุรกิจเอมตาให้สำเร็จเนี่ยมันคือการสร้างทรัพย์สินนะครับ ของครอบครัวที่มีค่า แล้วก็มันเป็นทรัพย์สินที่ต้องเรียกว่าไม่มีใครสามารถที่จะมาขโมยเอาไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจงมุ่งมั่นแล้วก็สร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นโดยเร็ว เพราะนั่นก็คือการที่เราเนี่ยจะได้ใช้ความสำเร็จในการสร้างชีวิตหรือว่าเติมเต็มชีวิตของเราในวันที่เรายังมีชีวิตอยู่ รวมไปจนถึงเรายังสามารถเติมเต็มชีวิตให้กับคนในครอบครัวของเราได้ตลอดไปในวันที่ไม่มีเราอยู่แล้วนะครับ ข้อ สิบสอง ธุรกิจเอมตาเป็นธุรกิจที่มีภูมิคุ้มกันสูง จากการดำเนินธุรกิจเอมตาตลอดมาเนี่ยนะครับเราได้มีการพัฒนาระบบปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสอดคล้องกับรูปแบบการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบัน ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในพื้นที่ไหนๆนะครับ เราก็สามารถทำธุรกิจเอมตาได้ เพราะว่าระบบปฏิบัติการของบริษัทเนี่ยออกแบบที่จะรองรับการทำธุรกิจเอมตาของทุกๆคนนะครับ บริษัทมีการปรับตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทันสมัยอยู่เสมอเลยดังจะเห็นได้จากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมีผลกระทบนะครับกับการใช้ชีวิตกับหน้าที่การงานกับรายได้ของผู้คนจำนวนมากเลยทีเดียว แต่นักธุรกิจเอมตาที่มีเป้าหมาย แล้วก็มองเห็นโอกาสของธุรกิจเอมตาอย่างชัดเจนเนี่ยเขากลับไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวเลย ในทางตรงกันข้าม เขากลับสร้างรายได้จากธุรกิจเอมตาได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยเหมือนกับที่เรามักจะได้ยินอยู่เสมอนะครับว่าในทุกๆวิกฤตย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอนะครับ ธุรกิจเอมตาจึงเป็นธุรกิจที่มั่นคงหรือเรียกได้ว่ามีภูมิคุ้มกันสูงนั่นเอง ข้อ สิบสาม ธุรกิจเอมตานะครับช่วยให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้รับการพัฒนาทั้งภายนอกและภายใน การพัฒนาภายนอกนะครับ เช่นได้เรียนรู้ฝึกฝนการถ่ายทอดนะครับ ฝึกฝนการพูดอย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับการฝึกฝนให้มีการเรียนรู้อย่างมีระบบนะครับ ฝึกคิดฝึกทำนะครับ แล้วก็ฝึกการออกแบบสร้างสรรค์นะครับ รวมไปจนถึงการเสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีแล้วก็เหมาะสมอีกด้วย สำหรับการพัฒนาภายในนะครับ ซึ่งก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวของแนวคิดชีวิตนะครับได้มีการเสริมสร้างทัศนคติที่ดีต่อการดำเนินชีวิตนะครับ การช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน การเข้าใจผู้คนนะครับ การสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับองค์กรนะครับ การที่เรามีความรักแล้วก็ความปรารถนาดีที่จะสนับสนุนให้ผู้คนประสบความสำเร็จ การที่เราได้เรียนรู้อยู่ในธุรกิจเอมตาจึงเป็นการพัฒนาตนเองที่มีคุณค่าต่อชีวิตแล้วก็สังคมอย่างชัดเจนนะครับ ข้อ สิบสี่ นะครับ ธุรกิจเอมตานะครับ ได้มีการส่งเสริมโอกาสให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาส ท่องเที่ยวทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ ซึ่งมันเป็นรางวัลชีวิตที่นอกเหนือจากแผนธุรกิจเอมตา แต่ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าทำให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ ได้ฝึกฝน ได้เป็นคนช่างสังเกตนะครับ ได้เป็นคนที่รู้จักการสร้าง สายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนได้รู้จักโลกที่มันกว้างขึ้นนะครับที่สำคัญมากๆเลยมันก็คือการได้เติมพลังเติมแรงบันดาลใจนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับมีพลังใจที่จะสร้างความสำเร็จให้ชีวิตของตนเองแล้วก็ครอบครัวนะครับจากธุรกิจเอมตาทั้งหมดนี้นะครับเป็นความสวยงามของธุรกิจเอมตาที่รวบรวมไว้ให้ทุกคนเนี่ยได้มองเห็นโอกาสในธุรกิจเอมตาที่เราได้รับเอาไว้แล้วก็กำลังสร้างธุรกิจเอมตาของตัวเราเองให้ประสบความสำเร็จแล้วก็นำพาผู้คนในองค์กรของเราเนี่ยก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกัน และเชื่อว่านะครับยังมีความประทับใจนะครับความรู้สึกดีๆนะครับที่เกิดขึ้นอีกมากมายกับผู้คนที่ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเอมสตาร์ครอบครัวที่จะสร้างสรรค์ถักทอชีวิตที่สวยงามและก็มีคุณค่าสวัสดีครับ